ไปดูความคืบหน้าล่าสุดกรณีของ STARK Corporation ก็เมื่อวานเนี่ยมี การพิจารณาคดีนะฮะในส่วนของคดีที่ธนาคารกสิกรไทย ก็ไปฟ้องร้องตัวบริษัท STARK Corporation เป็นคดีแพ่ง
ครับ
นะฮะก็มีคำตัดสินออกมาแล้วพร้อมกันนี้ก็มีความเคลื่อนไหว จากกลุ่มผู้เสียหาย อื่นๆนะครับซึ่งกลุ่มผู้เสียหายอื่นๆเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นบรรดาผู้ถือหุ้นกู้รายย่อย
ครับ
โดยผู้ถือหุ้นกู้รายย่อยเองนี่ก็มีการแตกกลุ่มแบ่งกลุ่มกันไป
อืม
อยู่ 3-4 กลุ่มนะ
อาๆ3-4กลุ่ม3-4 กลุ่ม
แต่มีกลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานเขาก็ไปร่วมสังเกตการณ์
ครับ
ในส่วนของการอ่านคำพิพากษาของคดีกสิกรฟ้อง STARK ซึ่งนั่นก็คือกลุ่ม ของคุณวีรพัฒน์ปริยวงศ์
อือฮึ
ซึ่งเป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายกลุ่มรวมพลังหุ้นกู้บริษัท STARK Corporation
ครับ
จำกัดมหาชน
อือฮึ
ก็มีทั้งผลการพิพากษานะครับแล้วก็มีทั้งความเห็นจากคุณวีรพัฒน์
อา
เป็นยังไงฮะ
ครับก็คุณวรพัฒน์บอกว่า ตรงนี้นะครับก็ในแง่ของกรณีที่ศาลออกมานะครับมีคำสั่งให้ทาง STARK เองนะฮะจ่ายค่าเสียหายให้กับตัวของกสิกรไทยนะครับมูลค่าก็ประมาณสัก 5,000 กว่าล้านบาทซึ่งตรงนี้ก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกหุ้นกู้นะครับเนื่องจากว่ากสิกรไทยเนี่ยเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับก็ไปฟ้องร้องต่อศาลแพ่งนั่นเองอันนี้ก็ หุ้นกู้หลายชุดเราคงได้พูดคุยกันไปหมดแล้วว่าแต่ละชุดมีเท่าไหร่นะครับกรณีนี้นะครับคุณวิรพัฒน์บอกว่า กรณีที่ศาลได้มีการพิจารณาแล้วว่าคดีนี้มีการเอาเปรียบผู้บริโภคซึ่งตัวเลขที่ออกมาแน่ชัดว่าต้องรอคำคัดค้านของคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันยังมีผู้เสียหายในกลุ่มผู้ถือหุ้นกู้ที่ครบกำหนดไถ่ถอนในช่วงปี 2017 ด้วยผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ก็คือบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสอันนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าก็มีการฟ้องร้องด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราดูว่าเอเชียพลัสฟ้องเนี่ยจะไปในทางเดียวกับตัวของกสิกรไทยหรือเปล่าที่ฟ้องนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะฮะหลังจากที่ศาลมีคำสั่งตัดสินมาแล้วนะครับก็ต้องดูว่า STARK จะมีการดำเนินการอย่างไรจะสู้คดีหรือไม่และหากไม่อุทธรณ์ก็ต้องดูว่ามีทรัพย์สินเพียงพอที่จะคืนเงินกับผู้เสียหายหรือไม่ตามคำพิพากษานะครับ ส่วนผู้เสียหายที่เป็นประชาชนเนี่ยอาจจะดำเนินการฟ้องร้องผู้ที่เกี่ยวข้องรายบุคคลเพิ่มเติมเช่นผู้บริหารที่ปรึกษาทางการเงินที่ปรึกษาสำนักงานบัญชีเป็นต้นนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า พอมันมี คำสั่งหลักของตัวของกรณีของกสิกรไปฟ้องแล้วก็ศาลให้มีการชดใช้แล้วแน่นอนนะครับว่า นอกเหนือจากกสิกรก็จะเป็นผู้ที่ถือหุ้นกู้ไง
ครับ
โดยตรงเลยพวกนี้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องมีการฟ้องร้องกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ
คือกสิกรเนี่ยเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้
ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้
จึงต้องไปดำเนินคดีฟ้องร้องนะฮะแทนผู้ถือหุ้นกู้
อือฮึ ครับ
ในกรณีนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งนะฮะแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆกรณี
ครับ อือฮึ
ที่ก็ทั้งที่เป็นคดีความแล้วแล้วก็กำลังจะเป็นคดีความ เพิ่มเติม ก็ทั้งนี้เดี๋ยวคงต้องดูว่าทาง STARK จะมีการต่อสู้คดี
ครับ
ก็คือมีการยื่นอุทธรณ์อย่างไรหรือไม่นะครับแล้วมันก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะมีทรัพย์สินเพียงพอ
อือฮึ ครับ
จะให้ ทำการบังคับมานะฮะเพื่อชดใช้แทนค่าเสียหายได้หรือเปล่ากรณีที่บริษัทไม่มีเงินทุนพอที่จะมาชำระค่าเสียหายนะฮะ
อือฮึ ครับ อา
แล้วถ้าเกิดสมมุติดูแล้ว มีทรัพย์สมบัติ
อือฮึ
นะฮะแต่มันยังไม่เพียงพออีก
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีการดำเนินการในส่วนเพิ่มเติมแต่ประเด็นปัญหาเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะ
อือฮึ
ไอการจะไปยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเนี่ย
ครับ
ถ้าว่ามันยังมีเหลืออยู่บ้างนะ
อือฮึ
มันก็ยังติดอายัดจากทางกลต.และปปง.อยู่ไง
อ๋อ อ้อๆๆ
ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็น
ครับ อือฮึ
สนุกหรือมันเป็นเดดล็อกอย่างหนึ่งที่
อืม อือฮึ
ไม่แน่ใจนักว่ามันจะ
อือฮึ อืม
ดำเนินการแก้ป
อืม
มปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร ถูกไหมฮะมันเหมือนดำเนินการมาอย่างหนึ่งอย่างใดแต่พอจะดำเนินการต่อมันก็จะไปติดเงื่อนไขเรื่องหนึ่ง
อืมๆๆครับ ครับ อือฮึ อาๆใช่
จะไปอีกทางหนึ่งก็ไปติดเงื่อนไขอีกเรื่องหนึ่ง
อืมๆๆๆแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ใหญ่ๆก้อนหลักๆก้อนใหญ่ๆของตรงของทาง STARK คือ Feldot ก็ไปยื่นขอฟื้นฟูกิจการอันนี้ก็แน่นอนครับมันจะได้รับการคุ้มครองในเชิงของว่าทวงหนี้ไม่ได้นะ อันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งว่าเอ๊ะการจะไปดึงเงินจาก Feldot ซึ่งดูแล้วก็น่าจะมี asset ที่มากสุดอะในกลุ่มของ STARK เนี่ยก็ยากอีกเหมือนกันนะนอกเหนือจากที่คุณวาพูดถึงเรื่องของอายัดเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
Feldot เข้าฟื้นฟูกิจการก็จะได้รับการคุ้มครองไงในเชิงของหนี้ต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้าไปทวงถามได้ตามเงื่อนไขหรือตามข้อกฎหมายของทางกฎหมายล้มละลายนั่นเองนะครับนะ
ก็งานนี้กสิกรไปฟ้องในฐานะเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะ
ผู้แทนผู้ถือกู้
แต่อย่าลืมว่าอีกหมวกหนึ่งของกสิกรย้อนกลับไปที่เกี่ยวข้องกับหุ้นกู้ STARK เนี่ยเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้นะ
ครับ อืม
ไอ้หุ้นกู้ที่ระบุว่าขายสถาบันขายรายใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่ที่กสิกรเขาเรปอยู่เนี่ยที่เป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เนี่ย
อือฮึ ครับ
ส่วนใหญ่มันรายย่อยไม่ใช่หรือ
<chuckles> เออ
ประเด็นเนี้ย
อา
ผมก็ รู้สึกงงงวย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่มีการหยิบจับมาพูดถึง
อือฮึ อืม
คือเอาละ
ครับ
เรื่องของ Chinese Wall ในองค์กรมันก็มี
อืมๆๆ <chuckles>
<laughs> มีมากน้อยอย่างไรก็ว่ากันไปนะ
ครับ
งานนี้ไปฟ้องในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้แล้วจะมีใครฟ้องกสิกรในฐานะ
อืม
ผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้ให้กับรายย่อยบ้างไหมเนี่ย
อืมถ้าจะฟ้องได้หรือว่าเอ๊ะ ในแง่ของการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ที่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือเงื่อนไขของการ ขายหุ้นกู้ไว้หรือเปล่า
คือเอาละมันก็คงมีรายใหญ่คงมีสถาบัน
อืม อือฮึ
อยู่ บ้าง
ครับ
นะฮะอยู่บ้างจริงๆนั่นแหละแต่ถามว่าทั้งหมด
อืม
4-5 พันราย 6,000 รายเนี้ย
อือฮึ
มันเข้าข่ายเป็นสถาบันหรือเป็นรายใหญ่อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือตามคำนิยามที่มีการระบุกันไว้เป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆหรือเปล่า
<chuckles> อืม อือฮึ อืมๆนั่นน่ะสินั่นน่ะสิเออ
คือถ้ามันเป็น
ครับ
institution
อือฮึ
หรือเป็น ultra high net worth หรือ high net worth เนี่ย
ครับ
นะผมว่าผลกระทบมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างขนาดนี้
อือฮึ
นะฮะแล้วถ้ามันมีแต่เพียงเฉพาะรายใหญ่กับสถาบันเนี่ย
ครับ
ซึ่งในข้อเท็จจริงคือเป็นกลุ่มที่สามารถจะซึมซับ
อือฮึ
แรงกระแทก
อืม
จากความเสียหายตรงนี้ได้ดีกว่ากลุ่มรายย่อยซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ใช่ไหม
อืมๆ
อย่างรายย่อยเนี่ยโดนทีหมดตัว
อาๆ
ไอ้เงินที่มันเก็บหอมรอมริบมาจากการประกอบอาชีพสุจริต
อืม
นะฮะสั่งสมมาหลายสิบปีเนี่ยมันก็หายวับไป
อืม
แล้วหมดแล้วนะ
อาๆใช่
แต่ถ้าเป็น institution หรือเป็นรายใหญ่เขาโดนช็อตนี้ไปอาจจะโดนหนัก
อะฮะ อะฮะ
แต่มันก็ยังมีเหลือ
อาๆๆเพราะเขามีส่วนอื่นอยู่
อันนี้คือความแตกต่างนะแต่เราก็ไม่ได้สรุปข้อเท็จจริงว่า
อะฮะ อือฮึ
กสิกร
อือฮึ
ตั้งใจที่จะไปขายให้กับรายย่อย
อืมๆ
แต่แค่ยึดโยงดูตามหน้าเสือเนี่ย
ครับ
นะฮะว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก และหลายคนเนี่ยก็เข้าข่าย
อือฮึ
น่าสงสัยว่าไม่น่าจะใช่นักลงทุนรายใหญ่
อือฮึ
ตามที่กฎหมายกำหนด
อืมอืมๆไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เออครับ
นะก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ในลักษณะนี้
ครับ
ในส่วนของกลุ่มคุณวีรพัฒน์ปริยะวงศ์เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการยื่นฟ้อง จำเลย 24 ราย ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการไต่สวนแล้วก็สืบพยาน
อือฮึ ครับ
จะเป็นการฟ้องในลักษณะของ consumer class action
อือฮึ
นะฮะซึ่งศาลเนี่ย ก็ได้มีการ นัดพิจารณานะครับ กรณีดังกล่าว ในวันที่ 7 มิถุนายนนี้
อือฮึ
พร้อมกันนี้เนี่ยในกลุ่มของ ผู้เสียหายกลุ่มรวมพลังหุ้นกู้บริษัท STARK เนี่ย
ครับ
เขาจะมีกิจกรรม
อือฮึ
นะฮะที่โรงแรมคราวพลาซ่าสีลมในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ นะฮะเพื่อชี้แจงให้ประชาชนรับทราบและเข้าใจว่าจะมีการเดินหน้า
อืม
ในส่วนของการดำเนินคดีนั้นอย่างไร
อืม
นะเขาฟ้องจำเลยไป 24 ราย
ครับ
เรียกค่าเสียหายไป
อะฮะ
ประมาณ 27,000 ล้าน
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
27,000 ล้านเนี่ยมันเป็น 3 เท่าของมูลค่าความเสียหาย
อือฮึ
ทั้งหมด
ครับ
โดยมองว่าเป็นกรณีที่มีการจงใจฉ้อฉลเอาเปรียบประชาชน
อือฮึ
นะซึ่งทางศาลแพ่งกรุงเทพใต้ก็ได้รับคำร้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับ